สวัสดีค่ะ คลิปนี้ขอเสนอเมนูขนมหวาน กล้วยหักมุกเชื่อม วัตถุดิบของเรานะคะ มีกล้วยหักมุกห่ำหามนะคะ 8 ลูกค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เราปอกเปลือกกล้วยก่อนค่ะ วิธีการก็คือให้เราตัดหัวกับตัดท้ายออกนะคะ จากนั้นเราก็กรีดเปลือกตรงกลางลูกนะคะ กรีดลงไปไม่ตื้นๆนะคะ แล้วก็ค่อยๆแกะเปลือกออกค่ะ และถ้ามีเศษเปลือกติดดำๆเราก็ฝานทิ้งนะคะ จากนั้นเราก็นำกล้วยนะคะ แช่ลงในน้ำธรรมดาค่ะ น้ำอุณหภูมิห้องเพื่อป้องกันไม่ให้กล้วยดำค่ะ หลังจากที่เราปอกเปลือกกล้วยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาหั่นกล้วยกันค่ะ สำหรับวิธีการหั่นนะคะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ หั่นตามความชอบเลยค่ะ พอเราหั่นกล้วยเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็เตรียมไปเชื่อมกันได้เลยค่ะ เราก็ตั้งหม้อนะคะ ใส่น้ำตาลทราย 450 กรัม เติมน้ำเปล่าลงไปเท่ากับน้ำตาลนะคะ 450 กรัม แล้วก็เติมเกลือลงไปครึ่งช้อนชา เปิดแก๊สใช้ไฟปานกลางนะคะ แล้วคนน้ำตาลกับเกลือให้ละลายค่ะ พอละลายดีแล้วนะคะ เราก็ใส่กล้วยลงไปได้เลยค่ะ จากนั้นเราก็รอจนเดือดค่ะ พอน้ำเชื่อมเดือดนะคะ เราก็เปลี่ยนเป็นไฟอ่อน แล้วเราก็ต้มกล้วยต่อไปในน้ำเชื่อมนะคะ อีก 1 ชั่วโมงค่ะ ในระหว่างที่เราต้มกล้วยอยู่นี้นะคะ ให้เราหมั่นคอยมาคนกลับด้านกล้วยทุกๆ 5 นาทีค่ะ เพื่อป้องกันไม่ให้กล้วยไหม้ติดก้นหม้อนะคะ หลังจากที่เราเชื่อมกล้วยครบ 1 ชั่วโมงแล้วนะคะ กล้วยของเราก็สุกได้ที่ดีแล้วค่ะ เราก็ปิดแก๊สนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ให้คลายร้อนสักครู่หนึ่ง ก็พร้อมรับประทานแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับวิธีทำกล้วยหักมุกเชื่อม หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์กันให้ด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ